สวัสดีค่ะ พบกับช่องหนุงหนิง KJ Channel นะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาหาของหวานทานกันนะคะ ซึ่งของหวานนี้นะคะ เป็นอะไรไปไม่ได้ นั่นก็คือไอศครีมนั่นเองนะคะ ทุกคนเรามาดูกันนะคะว่ามันจะน่ากินขนาดไหน และที่ร้านจะมีรสชาติเยอะมากขนาดไหนนะคะ และมีของกินน่ากินน่ากินอีกเท่าไหร่ไปชมกันเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนตอนนี้เราก็พาทุกคนมาอยู่ที่ร้านไอศครีม Day Dream ชลบุรีพญาสัจจาแล้วนะคะ และเขามีรสชาติไอติมเยอะมากๆเลยนะคะ พวกเค้กก็มีนะคะ นี่ดูน่ากินกันไหม ราคาจะอยู่ประมาณนี้นะคะทุกคน ใครที่ชอบกินเบเกอรี่เค้กร้านเขาก็มีให้ทานนะคะทุกคน นี่มีหลากหลายรสชาติมากๆเลย มีเริ่มต้นที่ 65 บาทนะคะทุกคน นี่ใครจองชิ้นไหนเลมอนก็น่ากินนะคะทุกคน อันนี้น่าจะเป็นเค้กแครอทนะคะเลสเวอเรตก็มีนะคะทุกคน น่ากินมากๆเลย เขาน่าจะทำเองนะคะ บรรยากาศร้านก็จะเป็นแบบ feel แบบ homey homey สบายตานะคะ และตอนนี้เราก็ได้เมนูที่เราสั่งแล้ว นั่นคือไอศครีมนั่นเองนะคะทุกคน เราได้ชาเขียวมากับสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเซตนะคะ มาพร้อมกับผลไม้วิปปิ้งครีม แล้วก็ครัวซองนะคะทุกคน นี่น่ากินไหมทุกคน นี่นะคะ มาเป็นจานแบบนี้ หรือเราจะซื้อเป็นสกู๊ปสกู๊ปเดียวก็ได้นะคะ เริ่มที่ 69 บาท ถ้วยเล็กๆตรงโน้นนะคะ แต่ถ้ามาเป็นเซตแบบนี้ก็จะอยู่ที่ 179 บาทนะคะ ก็จะได้กล้วยมาหั่นอย่างนี้นะ สตรอเบอรี่ วิปปิ้งครีม แล้วก็มีครัวซองอัดแน่นไปด้วยไอศครีมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไอศครีมสตรอเบอรี่1สกู๊ปนะคะ แล้วชาเขียวเลเวล2นะคะทุกคน เข้มข้นมากๆ รสชาติจึ้งสุดๆนะคะทุกคน นี่ทุกคนต้องมาลองนะคะ ใครที่ชอบกินไอศครีม ร้านนี้เป็นอีกร้านหนึ่งที่อยากจะแนะนำทุกคนนะคะ และอยากจะพาทุกคนมากินด้วยกันเลยนะคะทุกคน ใครที่สายไอศครีม สายของหวาน สายคาเฟ่นะคะ มาตำได้นะคะที่นี่ เลยร้าน Day Dream ชลบุรีพญาสัจจานะคะทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังถ่ายกำลังจะผ่าให้ทุกคนดูนะ แล้วเราจะถ่ายให้ทุกคนดูด้วยว่าผ่าออกมาแล้วจะเป็นยังไง ข้างบนก็จะเป็นครัวซอง คือเป็นครัวซองผ่าครึ่ง แล้วก็ใส่ไอศครีมไว้ตรงกลาง แล้วพอผ่ามาความกรอบกับความเย็นละมุน มันก็จะเข้ากันนะคะทุกคน จะผ่าให้ทุกคนดู เป็นแบบนี้นะ ถ้าใครชอบแบบนี้สั่งได้นะคะทุกคน นี่เป็นยังไง หวังว่าทุกคนจะชอบสำหรับวันนี้นะคะ ที่เราได้พาทุกคนมากินไอศครีมกัน และตัวนี้นะคะก็จะเป็นซันเดย์ก็จะใส่เป็น layer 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 สตรอเบอรี่นะคะวิปปิ้งครีมและผลไม้สด เป็น layer อยู่ในนี้ และในนี้จะมีไอศครีม 2 ก้อนนะคะทุกคนสามารถมาสั่งกันได้ และบรรยากาศร้านก็จะเป็น feel แบบประมาณนี้ ตามมากันได้นะคะ และหวังว่าทุกคนจะชอบไว้เจอกันคลิปหน้าว่าหนิงจะพาทุกคนไปที่ไหนอีก บ๊ายบาย กดติดตามด้วยนะ